ไขปริศนาข้อห้ามคำโบราณว่าไว้ ห้ามปลูกบ้านบนทางสามแพร่ง เพราะเป็นทางผีผ่าน ผู้อาศัยจะพบแต่ความทุกข์ใจ โรคภัยไข้เจ็บจะถามหา ค้าขายจะขาดทุน และอาจเกิดอันตรายถึงชีวิต การปลูกบ้านบนทางสามแพร่งทำให้ผู้อาศัยพบแต่ความวิบัติได้จริงหรือ สมัยก่อนถนนหนทางยังไม่เจริญอย่างในปัจจุบัน เกวียนม้าช้าง ยังเป็นพาหนะเดินทางยอดนิยม เมื่อเกวียนวิ่งผ่านไปก็จะนำเอาฝุ่นละอองปลิวเข้าบ้านได้ทุกทิศทาง วันดีคืนดีอาจมีเกวียนเสียหลักวิ่งเตลิดเข้ามาในบ้าน ผู้อาศัยต้องผจญกับมลพิษต่างๆ ทำให้สุขภาพกายย่ำแย่ การปลูกต้นไม้รอบบ้านอาจช่วยลดอุณหภูมิได้บ้าง แต่กิ่งไม้จะบดบังทิศทางการมองเห็นของผู้ใช้ยานพาหนะ อีกประการคือการค้าขายในอาคารบนทางสามแพร่งเป็นทำเลไม่ดีนัก เพราะไม่มีที่จอดรถ การขนส่งสินค้าลำบาก ลูกค้าก็เกรงใจจะโดนรถเฉี่ยวชน ความแยบยลลึกซึ้งและลึกลับของกุศโลบาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตบ่อยครั้งจากอุบัติเหตุบนทางสามแพร่ง คนโบราณจึงถือเป็นกุศโลบายว่าทางสามแพร่งเป็นทางผีผ่าน ใครที่อาศัยอยู่บริเวณนี้อาจโดนวิญญาณร้ายพรากเอาชีวิตไปได้